ค่ะกลับสวัสดีท่าน เอฟ ซี ท่านลูกค้าใจดีอีกครั้งค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบหกขีดหกเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวจะเรียกช่างอรัญมานะคะ ตอนนี้ถ่ายภาพนิ่ง พยายามมือนิ่งๆนะคะ รอช่างอรัญก่อนโอ้เล่มนี้สวยมากงานเงาวิ้งเลยนะคะ เหล็กก็คงจะน่าอยู่ในเกรดพรีเมียมคือ เค สามห้าสาม แน่ๆเลย นี่ตะไบ
มาแล้วครับ
อ่ะอันนี้หลงชาวบ้านเข้ามาได้ไงคะเนี่ย
นะ
จงอางเนี่ยค่ะ
โรงงานเพิ่งทำเสร็จ
ค่ะ นำเสนอเลยค่ะ ไหนๆก็จับละ
เพิ่งทำเสร็จ
มีเยอะใช่ไหมคะ ไม่ต้องรีบซื้อนะคะมีเยอะ
อ่า ไม่ต้องรีบซื้อเออมี
ฮะ ยังมีอีกเยอะใช่ไหม
ยังมีอีกเยอะแต่ยังไม่ได้ทำ
แต่เราทำแค่เล่มเดียว อ่ะ
แต่ไม่ได้ทำ
อืม คือตี ตีเหล็กมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตัดแต่งนะคะค่ะ
ครับ อ่า จงอาง
ราคาค่ะ
หกร้อยเก้าสิบบาท
รวมส่งอะนะคะค่ะค่ะ
รวมส่งครับผม ใบเนี่ยจะยาวสิบสองนิ้วนะครับด้ามยาวสิบแปด
ค่ะ
สันจะอยู่ที่สามมิลนะครับก็เน้นความเบาที่ปลายนะครับ
อือหือ
ใบนี้จะกว้างอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งจุดห้า
ยังไงนะ ดิฉันไม่เข้าใจ ทำไมต้องเน้นความเบาที่ปลายคือยังไงเหรอ
เน้น เน้นเบาเพราะเวลาเวลาจับด้ามฟันเนี่ย
อ่ะ
คือถ้าถ้าหัวมันหนักอ่ะ
ค่ะ
มันจะไม่ไหว
อ๋อ
ใช่ไหมปกติมีดเขาจับตรงนี้ไงแต่ว่าพอมีดยาวปุ๊บมันต้องมาจับนี้ถึงจะมีแรงฟันแล้วก็ความเบาของมันอ่ะจะฟันได้ดีกว่า
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
เพราะมันไม่ใช่มีดฟันต้นไม้ใหญ่ไงเป็นมีดหวดหญ้า
อ๋อหรือเกี่ยวกิ่งไม้
เกี่ยว อ่าใช่
อ๋อ ทั้งฟันได้นิดหน่อยแล้วก็
ฟันได้
หวดเกี่ยว
เข้าแขนเข้าแขนนี่ฟันได้อยู่แต่ใหญ่กว่านั้นก็ไม่ไหว
อ๋อ อันนี้ไม่ได้นอกเรื่องนะคะ เพราะว่าบางทีก็เบื่อ เบื่อช่างอรัญก็หาเรื่องให้ช่างอรัญทำ action อะไรต่างๆไป มาค่ะ เรียบร้อย หกร้อยเก้าสิบนะคะ
หกร้อยเก้าสิบ
มีเยอะนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ฮะ ใช่ไหม <laughs> มา
สรุปแล้วจะรีบไม่รีบเนี่ยขายเนี่ย
อ่ะ อ่ะมา
ครับผมต่อมาต่อไปก็นี่ครับยังเหลืออีกหนึ่งเล่มนะครับตะไบ
จ้ะ มีซองไหมคะเนี่ย
มีครับมีเป็นเหล็กตะไบนะครับ
ค่ะ
ใบยาวเก้านิ้วใบกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วสันหนาหกมิลนะครับ
ช่างรัน
นี่ดูดูสัน
ขอขั้นเว เวลาโฆษณาอีกทีนึง พอดีว่าข้างบ้านเนี่ยเขาก่อสร้าง
อ๋อเขาก่อสร้าง
ช่างรันเร่งวอลลุ่มเสียงเอาวอลลุ่มเสียงขึ้นอีกนะ
วอลลุ่มเหรอ
ไหนนะคะ
อ่าอ่าอ่าโอเค
ค่ะ
ด้ามยาวหกนิ้ว
ค่ะตะโกนเลยค่ะ
นะครับ
ตะโกนเลยค่ะ
อ่าพร้อมฝักนะครับเล่มนี้หนึ่งพันเท่าไหร่หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
นะครับเป็นเหล็กตะไบนะครับผมเพื่อนมันไปละ
เดี๋ยวดิฉันจะพิมพ์ขนาดให้นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ยินเสียง
ครับผม มาต่อไป
มา ค่ะ ค่ะ
มีลูกค้าสอบถามมา
ขออีก
ขออีกก็จัดมา
ขอนาทีทองอีกสักเล่มเถอะ
ไม่ทองแล้ว
ฮะ
ไม่ทอง
ไม่ทองเหรอ
ไม่ทองทองไม่ได้
ดิฉันผู้มีสัจจะ ดิฉันได้หลุดความพูดไปแล้ว ดิฉันจะขายให้เหมือนเดิม
ไม่ทอง
สี่พัน กว่าไม่ขาย ขาย สามพันห้าร้อยห้าสิบ ตลับลูกปืน
ตลับลูกปืนเยอรมันครับ
แบริ่งเนาะ
แบริ่งเยอรมันนะครับ
ค่ะ
เล่มนี้ ความเด่นของมันอยู่ที่ด้ามครับ เล่มนี้นะครับ ดูด้ามนะครับ ด้ามเป็นไม้พยุง
โอ้โห
นะ
ไม้มงคล
ด้ามไม้พยุงแล้วก็ดูนะครับ การแต่ง ไม่
วิ้งมากเลยค่ะ
ไม่มีใครทำได้นะครับ ดูลวดลาย
อย่าโม้ช่างอลัน
ไม่มีใครทำได้
โม้โม้โม้ ใครๆก็ทำได้
เพราะว่า นะครับ ด้านบนเป็นไม้พยุงนะครับ
ค่ะ
กลางสีม่วงนี้เป็นไม้ชิงชัน
ค่ะ
ชิงชันม่วงนะครับ
ค่ะ
กลางสุดนี่คือประดู่ส้ม
ค่ะ
อ่า
ที่ทำที่ไม่มีใครทำได้คือเขาไม่ว่างทำค่ะ
ใช่ครับผมเนี่ยว่างมาก
ช่างอลันเนี่ยว่างจัดเกินค่ะ
<laughs> คอนี้เป็นเขาควายนะครับ
นั่นแหละวิ้งเชียว
ดูด้านหน้า ดูด้านหน้า
ค่ะ
อ่า ดูกาบ
ค่ะค่ะโอ้ยเห็นไหมคะว่างจัด
นะครับ แต่ง ว่างจัดว่างจัด
แม้แต่กาดก็ยังแต่ง อือหื
อ่า
อ สวยจริงๆ
นะครับ
สามพัน
สามพันเก้าห้าสิบ
ห้า อ่าค่ะ
สามพันเก้าห้าสิบนะครับ
ค่ะ
เล่มนี้ใบจะยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้ว
ปกติเท่าไหร่นะ สี่พันกว่าเนาะ
สี่พัน
สี่พันเก้าห้าสิบ
สี่พัน สี่พันเก้าหรือสี่พันหกนี่แหละประมาณนี้
สี่พันเก้าแล้วดิฉันเอาไปลด วันนั้นก็ลดแล้ว แล้วก็ลดอีก
แล้วแล้วเลย
แต่นี่เล่มใหม่นะคะ
เล่มใหม่
ค่ะ
อันเล่มนั้นอีกอย่างหนึ่งอีกแบบนึง
คนละแบบ
อ่าใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้ว สันอยู่ที่ อยู่ที่อยู่ที่ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง
ทำไมเหรอ
อะ
เอาไม้บรรทัดเป๊ะไม่ได้หรือไง
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
สันนี้มันจะต้อง
มันไม่มาตรฐานเหรอ
ไม่มาตรฐาน
ใช่ละขยับไปขยับมาเห็นไหมหน้าจอหายดำมืดตื้อๆแล้วเนี่ย
ใช่ไหมครับ เจ็ดสันที่เจ็ดมิลนะครับ
อยู่นิ่งๆไม่ได้หรือไงเนี่ย
สันที่เจ็ดมิลไล่เรียวปลาย
อืม เดี๋ยวนะขยับเข้าขยับออกอีกแล้ว ก็จะขยับเข้ามาทำไมดิฉันทำเอง
อ่าอยู่นิ่งๆอ่าเอาอยู่นิ่งๆอ่า
เออ อยู่นิ่งๆ ไปวางวางวาง มีเจ้าของหรือยัง
นะครับ
นี่เดี๋ยวดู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 ตรงนี้ตรงนี้อีกทีนะคะเห็นไหม เนี่ยว่างจัดเห็นไหมคะ
ว่างว่างว่าง
ต่อไม้ไม่รู้กี่ตลบ เออ
<laughs> น้ำหนักกำลังพอดีเลยนะครับ
เมื่อวานดิฉันว่าช่างรันหายไปไหนไปตัดไม้ ไปตัดไม้กับเครื่องจิ๊กซอว์นะคะ หายไปครึ่งวัน ไม่รู้ไปตัดถึงไหน
น้ำ น้ำหนักเจ็ดร้อยสามสิบกรัม
<laughs> หายทางนู้นอีกแล้ว แวะหลายทางอ่ะ
มา
มาสุดท้ายละ
จบ เอาอันนี้
ขายไหม
เอาไว้โชว์ไหมอ่ะ
เอามา
นี่ครับ
อย่างช่างอลันเลยจะโชว์ พูดซะแหม
ไอเนี้ยเป็นงานโชว์เก็บไว้
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยเอามาโชว์ตรงนี้ต่อ
แล้วก็ขายเนาะ
ก็ขายถ้าถ้าท่านไหนอยากได้ผมก็ขายให้
ค่ะ ค่ะ
เลขเล่มนี้คือเหล็ก เค สามห้าสาม นะครับ เค สามห้าสาม เอ่อผมก็จำสเปคมันไม่ได้ละนานละ ใบยาวที่สิบ สิบจุดสองนิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้ว ด้ามอยู่ที่ หกจุดห้า
ด้ามเขามงกุฎใหญ่ด้วยสิคะเนี่ย
สันอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว
ค่ะ งานเงากระจก
เป็นงานเงากระจกนะครับ
เออ กาดมือนี่เป็นอะไรคะน่ะ
เป็น สี่สองศูนย์ เจ
ไม่ไม่เป็นสนิม
ไม่เป็นสนิม ทุกอย่างตรงนี้ไม่เป็นสนิมนะครับ
ค่ะ อืม
นี่เก็บไว้หลายปีแล้วนะ ยังไม่เป็นสนิมเลย
เหล็กอะนะคะ
เหล็ก เค สามห้าสาม ครับ
นี่ก็ว่างจัดค่ะดูนะคะนะคะ
ฮะ
แต่งตรงนี้อีกแล้วค่ะ
แต่งแต่งก็แต่ง อ้าว อันนี้แต่งมานานแล้ว
เนี่ยว่างจัด ว่างจัด
แต่งมานานแล้ว ไอ
อืม
ของที่แต่งใหม่ๆเนี่ยคือเลียนแบบ
มีซองเนาะใช่แล้วมีซองนะคะ
เออ ลืมบอกไปว่ามีซองด้วย
อืม
มีซองด้วยครับ ซองนี้ก็เพิ่งทำ <laughs> เป็นงานโชว์นะครับเป็น
เพราะงานงานโชว์ ไม่ต้องใส่หรอกเดี๋ยวเป็นรอย
มัน
อืมขี้เกียจมาขัดอีก
เป็นงานโชว์ แต่งานโชว์ไม่ใช่ว่าโชว์แล้วใช้งานไม่ได้นะครับ ใช้งานได้
อ่ะตัดดูสิคะ
ขออนุญาต พักแป๊บเอากระดาษ ครับ ใช้งานได้จริงนะครับ เรื่องความคมนี่หายห่วงนะครับ
ระวังนิ้วนะคะช่างร้าน
นี่นะฮะ
ค่ะ
นะครับ ใช้งานได้ ปกติ อยู่ที่ว่าท่านจะใช้ไหมเท่านั้นเอง
คือฟันงานหนักได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับผม
ไม่ใช่ไปตัดกระดาษแล้วนะคะ
งานหนักได้เลย
ค่ะ
ลุยได้เลยนะครับ
แต่ส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าไม่ไปลุยค่ะไปโชว์
เล่ม
เพราะว่าเสียดาย
เล่มนี้ ราคามันอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
เดี๋ยวมาต่อกันหลังไมค์นะคะ
ฮะ ต่ออีกเหรอ
อุ้ย
โอ้ย
จะอยู่ได้เหรอคะ ท่าน เอฟซีขาประจำ
เอาถ้าต่อ อย่าต่อผมเพราะผมไม่ลด ถ้าต่อกับแม่ค้าผมไม่รู้
เออ ต่อเดี๋ยวดิฉันลดให้ โทร โทรเดี๋ยวขึ้นเบอร์ เดี๋ยวฉันรีบรับเลยนะคะ
อ่า
ค่ะ หมดละช่างรัน
อันดับแรก โทรหาแม่ค้าเลยครับ บอกขอสายแม่ค้าหน่อยครับอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ <laughs> ดิฉันลดให้ แต่ช่างรันไม่ลดนะคะน่ะหนึ่งห้าห้าศูนย์นะคะ
โอเค
ใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวดิฉันลดให้
โอเคนะครับ
ค่ะ
สำหรับ อี พี นี้
ลาไปก่อนค่ะ
ลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมนะคะ
อ่าอย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
และกดโทรมาซื้อนะคะ
และกด โทรมาก่อนนะครับ บอกขอสายแม่ค้าจะลดให้ <laughs> ผมไม่ลด
เฉพาะ เฉพาะเล่มสุดท้ายเนี่ยนะคะ
เฉพาะเล่มสุดท้ายนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ